สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่ที่ช่วง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ในช่วง
ซูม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 
สม
หัว
วันนี้เราจะมาทำชีสพายกันนะคะ
ที่
ชีสพายชีสพาย
โดย
มันบี้
ชีสพายแบบไม่ต้องตวน
มาชีพายแบบอองตวนมาเลย
ใช่ ชีสพายแบบฉบับเด็กหอไม่ต้องใช้เครื่องอะไรมากมายไม่ต้องมีเตาไมโครเวฟอย่างแรก
ไม่ต้องตวน ไม่ต้องใช้ไมโครเวฟ อย่างแรกนะคะอันนี
อย่างแรกคือ
อันนี้
้ เอาไว้ทองจัดทองหลอง
โอ้ อันแรกคือ
เอ้ยแบ๊กแกแย่งพูด
อันแรกอันนี้ก็คือแครกเกอร์ที่เอามาทำฐาน
ที่ไว้แบบ
เราจะใช้แครกเกอร์ของอะไรก็ได้แต่เราชอบกินอันนี้แล้วก็เอาอันนี้มา
อันที่สอง
อันที่สองเนย เนย
เนยก็เนย
เราจะใช้เนยเค็มเนยจืดก็ได้แต่เราจะใช้เนยเค็มเพราะว่ามันจะได้ตัดกับรสเปรี้ยวของ
ของชีส
บองชีส
ของครีมชีสดิ
Yes
ของมะนาว
อ่ะต่อไป
อันที่สาม
ไฮไลท์ของเราก็จะเป็นสตรอเบอรี่กระป๋องหรือไม่ก็บลูเบอรี่กระป๋อง
แล้วก็โยเกิร์ตนะคะ เราจะใช้ของอะไรก็ได้
อันที่ห้า
โยเกิร์ตโยเกิร์ตโยเกิร์ต
อันนี้คือ
อันนี้หัวใจหลักของเราชีสเค้กเอ้ยชีสครีม
ครีมชีส
โอ้โหหลังอักเลย
ชีส ครีมชีสใช้ของอะไรก็ได้
มันคือ ครีมชีสเนยแข็ง
ใช่เราใช้ของอะไร
อันที่ห้า
แล้วก็
ก็ได้
นมข้นหวานนะคะ เราจะใช้ของอะไรก็ได
แล้วก็มีอันนี้
้
อันที่หก
ตอนนี้หมดแล้วค่ะ ตอนนี้หมดแล้วไม่มีวางอะไร
อันที่หกคือ
มีมะนาวหน่อยนึงเพราะว่า
วางเลย
ไหน
เพื่อเพิ่ม
มีอันนี้ด้วยที่ตวนที่ตวนเอ้ยที่คนที่คน
แล้วก็มีถุงซิปล็อกในการทำ
ไปทำกันเถอะ
ทำไอ้นี่แฮกเกอร์งง
อันดับแรกจะไปทำฐานกันก่อนนะคะ
อันนี้คือที่ใส่นะ เป็นฐานเงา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 
น่าใช่เราใช้เป็นถุงซิปล็อกเพราะว่าบ้านเรามี
ถุงซิปล็อกเอาไว้ทุบ
ถ้าคลิปนี้พูดกันแล้วฟังไม่รู้เรื่องต้องขออภัยด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนแบบแย่งกันพูด
ไอ้แบ๊กก็มั่ว ไอ้แบ๊กก็มั่ว
ไอ้แบงค์ไม่ยอมดูขั้นตอนไอ้งู
Damage แรงเลยช่วงนี้มาเร็ว
เอาไปใส่
เอ้ยแบ็คต้องพูดด้วย
เราทำกะ
ไม่ใช่
อันนี้แฮกเกอร์นะครับเดี๋ยวเราจะใส่ถุงซิปล็อก
ไม่ใช่แฮกเกอร์ไอ้
ไม่ใช่
แฮกเกอร์
ไป
ใครจะทุบอ่ะ
ทุบให้ ชอบทุบ
อันนี้
เดี๋ยวมันต้องรูดก่อนใช่
เฮ้ย
ไม่ต้องเดี๋ยวมันจะมีลมก็ปล่อยไว้นิดนึง
ไหมเอ้ยไม่ต้องรูดใช่ไหม อ๋อโอเค
อันนี้แฮกเกอร์ของอะไรอ่ะอร่อยเดียว
ใช่อร่อย
ของอะไรอ่ะ
ของลิส
บอกเลยว่าอร่อย <laughs> สปอนเซอร์เชย
อร่อยนะ เค็มๆอ่ะ
เฮ้ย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 ข้างบ้านมาด่าแล้ว
เอานี้มา นี่นะคะมันจะเป็นลักษณะแบบนี้
นี่ให้ละเอียดประมาณนี้
กูทำนะกูทำ
นี่อันนี้แบบละเอียดแบบประมาณนี้
ทำไมต้องแบ่ง โอเค
สมมติว่าเนี่ยเราได้ความต้องการของเราแล้วก็คือแบบว่าละเอียดประมาณนี้เราก็เทใส่ถ้วย
เทลงไปเล ย
ใช่
นี่นะคะ
สปอนเซอร์น้ำแร่ต้องเข้าแล้วแหละทำได้ขนาดนี้
ไม่มันคือโอ้โห
เฮ้ยแบ๊ก แบ๊กจะทำทำไมเนี่ย
ต่อไปนะทุกคนเราก็จะใช้เนยที่ละลายแล้วจะเอาไปใส่ไมโครเวฟก็ได้สัก10วิหรือ20วิหรือถ้าเกิดใครไม่มีไมโครเวฟก็ตั้งเตา
ตรวจ
ต้มตั้งเตาแต่อันนี้เราไม่มีไมโครเวฟนะคะเราเลยตั้งเตาไฟฟ้า
เอา โอเคเทไปเลย
ข้าขอคน
ก่อน
เดี๋ยวเอาไปทีละอย่างใจเย็น
ทีละอย่างเอง มันรอด นั่นแหละคนให้เข้ากันต่อไปเราก็
อันนี้ข้าวกิน
จะใส่เทแล้วใส่ กิน ใส่ภาชนะอะไรก็ได้ที่เราจะเอามาใส่บลูเบอร์รี่
แบ๊กมันต้องอัด
อืม
มานี่มานี่แบ็คทำแล้วเราอัดค่อยๆอัด
นะ นี่เดี๋ยวยายกิฟจะอัดแครกเกอร์เข้าไปนะคะ
มันเยอะไปนะแบ็ค มันเยอะไป
ให้มันเป็นฐานนะ
นี่นะอัด
แบ็คมันเยอะไปเป้า
สักช้อนครึ่งก็พอ
เอาแบ็คจะเททำไมอ่ะ
เยอะไป
ไม่ต้องเทก็ได้
อืม
ก็แล้วแต่เราโอ้อันนี้
ได้ใส่ได้ไหม
น้อยเกินพี่วันเอาดิ
แบ็คอีกนิดนึงอีกนิดนึงลองชิมดิแบ็คอร่อยไหมใส่กับเนย
จืด
ใส่กับเนยแล้วก็ยังจืดอยู่
ยังไม่ได้ชิมอ่ะ
อ๋อพูดไปเรื่อยลองชิมดิเธอ
ไปชิมดิ
เป็นไงบ้าง
เนี่ยนะทุกคน <coughs> เราจะ
อร่อยปะ
ได้ขนาดนี้แล้ว <laughs> เราได้อย่างนี้แล้วเราก็ไปแช่ตู้เย็นนะเพื่อจะให้มันเสร็จตัว
ทุกคนต้องไปโฟกัสที่แบ็คเลยอะ โอ้ยแล้วแบ็คกินอย่างนั้นน่ะจะเอาได้เอาช้อนเดียวอัดอะ
เอาไป ต่อไปเราจะทำ ครีมชีสกันนะทุกคนเราก็เอานี้มา เอาครีมชีส
นี่นะคะครีมชีสเราใส่ถ้วยตวงไม่ใช่ถ้วยตวงอะ
ใส่ลงไปเลย
ภาชนะอะไรสักอย่างชนิดหนึ่งอะที่มันเป็นแบบกลมๆอะแล้วโค้งๆอะ
อะไรครับเนี่ย
ครีมชีสเอ้ยเอ็งมันเป็นแบบไอ้นี่
ไหนดูดิ
มันเป็นครีม
มันจะยากนิดนึง
มาเดี๋ยวข้าช่วย
เพื่อนๆก็เอาไปวางในอุณหภูมิห้องก่อนทำ
มา เย้ แรงก็น้อยเดียว
เอาเป็นตะกร้อหรืออะไรดีพี่วัน
ไม่เอาโอ้
อะไรอ่ะ
อันเนี้ยเฮ้ยใจ
ไม่อันนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันไม่ใช่อันนี้มัน
จังหวะ ได้จังหวะ มันจะติดซอกเนาะ
เอาอันนี้ดีกว่า
เอานั่นแหละ
จังหวะของเราแล้ว
เอาตี
ไม่ลองชิม
ให้
เค็มมากต่อไปแล้วใส่โยเกิร์ตนะทุกคน ใส่แบบไม่ตวงไปเลยเอาที่ชอบ
เอาในไม่ตวงแล้วนะ
สักถ้วย ใส่ลงไปเลยใส่ค่อยๆใส่ทีละนิดแล้วก็คนแล้วก็ชิมดู
อ่ะ ตัวเองมานี่ขอทำหน่อยเขาขอทำมั่ง
มันไม่ได้มันต้องใช้ส้อมเดี๋ยวเอาส้อมก็ได้ ใช้อันนี้แล้วมันไม่ตีใส่นมลงไปหน่อยเพิ่มความหวาน แล้วก็ใส่นม
นมข้นนะคะ
<coughs> นมข้นหวาน ของอะไรก็ได้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยแบงค์ใจเย็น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 
ค่อย ว้าวเนียนนะครับต้องตีให้มันเนียน ไม่มีเครื่องก็ลำบากนิดนึง
หวาน
ใส่มะนาวไหม อย่างเงี้ยแหละ
เยอะ
เพราะว่าถ้าใส่น้ำมะนาวมันก็จะมีกลิ่นมะนาว ใส่ไปวิ่งเหรอ
ชอบหวานๆนะ
พอแล้ว
พอเราปรุงรสชาติที่มันแบบ
ที่เราชอบอ่ะ
แล้วก็เอาไอ้นั่นมาเปิดเป็นไหมเอามา ไอ้คนนึกว่าเปิดเป็นเอามานี่
เออ
ไหนโชว์ดิ มาดูเปิดไปหมด มันต้องใช้แรง มา
ไม่
นี่ไง
จุก
นี่ เนี่ยคนมันลั้นอ่ะ เนี่ย
เปิดยากอะนะถ้าเนี้ยเปิดง่าย
ว่าแล้วก็ชิมนิดนึง
ไม่พี่วันอันนี้ไหม
ว้าว
ไม่ไปซื้อฝานั้นหมดเลย
หวานอะ
ไม่แต่อันนี้ก็เปรี้ยวแล้วนะ
อ่ะทุกคนได้แล้วเปิด เราก็จะเอาครีมชีสที่เราทำได้เมื่อกี้มาใส่ในถาดพิมพ์กันนะคะ
ครับ
ตอนนี้เราปาดครีมชีสเสร็จแล้วนะทุกคนก็จะใส่บลูเบอรี่ลงไปแล้วก็สตรอเบอรี่เอาไปครับ
มีเนื้อสตรอเบอรี่ด้วย ไง
ไปเลยใส่หมดเลยเหรอ
เยอะไปป่ะ
ก็ใส่กันแค่นี้เองหนู ทำเหี้ยเลยไม่เห็นชีสเลยมันเยอะไปปะ หนึ่งสองสาม
แล้วใครเขาปาดกันวะเนี่ย
อีน่ารักอะ
เอาอะไรคืนจากใหญ่อะ
ตาดาทุกคนเสร็จแล้วนี่เป็นไงบ้างเดี๋ยวเราจะเอาไปแช่ตู้เย็นเพื่อเซ็ตตัวกันนะคะไปเลย เอาละค่ะกลับมาแล้วสัก 15 นาทีที่เราไปแช่ตู้เย็นกันนะเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าจะรสชาติเป็นยังไง
เอาละค่ะสวัสดีจ้า นี่ของเราเอง ดูดิ
อันนี้เหมือนเค้กอะเอาจริงนะไม่เหมือนพาย ทำขายคือขาดทุนเลยอันเนี้ย
ใส่เยอะเกินอาชิมให้แบ็คชิมก่อนหนึ่งคน
แกต้องตักแบบจุ๊บลงไปเลยนะ
ใช่ให้มัน เดี๋ยว สุภาษิต กล้องนี้
เอาเหรอ
โอ้
โอ๊ย
อะไรอีก
ไอ้
อะไรฉัน
หาหมอไหมอ้าม
แก้วแก้วแก้ว เป็นไงบ้างหวานฉ่ำ
เปรี้ยวอ่ะ
มันบอกว่าไม่ชอบกินมันไม่ชอบกินบลูเบอร์รี่มันไม่ชอบกินชีสเราอาจจะเหมาะกับเรา
จริงเหรอ
เขาจะกินบานอฟฟี่
กินขี้เหรอ
บานอฟฟี่เราทำเองได้ป่าวะ
เปรี้ยวเย็นด้วย
อร่อย
ว้าวไหนชิมหน่อยนะ
เปรี้ยวเนาะ
อร่อย ไม่เปรี้ยว
เอ็งชอบอะข้าไม่ได้ชอบ
แล้วข้าชอบกินตรงมัน
อร่อยมาชิมบลูเบอร์รี่กันทุกคน
มันไม่ใช่ทางของเราอันเนี้ย มาเราจะชิมบลูเบอร์รี่ให้
บลูเบอร์รี่อร่อย ข้าวว่าสตรอเบอรี่มันหวาน ไม่เสียงคอเลย
เคยเป็นว่าแบบเวลากินอะไรอร่อยแล้วมันจะแบบเสียงคอมันจะร้อง
ค่ะอยู่เฉยๆก็เป็น
เหมือนท้องร้องแต่คอมันร้องเหมือนว่าอร่อยนะเนี่ย
อันนี้มีความเค็มแล้วก็เปรี้ยวอ่ะ
ใช่อร่อยบลูเบอร์รี่อร่อยเฮ้ยกินหมดเลยดิ
เออกินแล้วก็เค็มเดียวเลย ไอ้ก็ซอส
อย่าตาเหลือก
เอออันนี้มีความเค็มแล้วเปรี้ยวกว่าอันนี้เปรี้ยวเลย
อันนี้หวาน
นี่หวานเออเปรี้ยว
กูโหลอันเดียวกันวะเนี่ย
ลิ้นมือสลวนป่วนแปดแล้ว
หรือไม่เคยอย่างเงี้ยแหละ
กระทะอร่อยสุดเลย
ไอ้ข้าว่านะ
เหรอหวานเปรี้ยวเหรอ
คือ ตัวแครกเกอร์อ่ะมันเค็มไง
มาคิดบ้างดิเฮ้ย
กินได้หมด
อร่อยเดี๋ยวคนทำมันทำสตรอเบอรี่อร่อยอยู่แล้ว
ถือว่าของเรามันแบบสำเร็จไหม เฮ้ยถือว่าคลิปเรานะคะวันนี้เราสำเร็จนะคะ
วันนี้จะมาสอนคำศัพท์หนึ่งคำศัพท์
เพื่อนๆไป
แก้ว
ทำตามก็ได้นะคะแล้วก็ เม้นมาบอกด้วยว่าอร่อยปะ
สอนภาษาชาวแมนก่อนวันนี้จะสอนคำว่าแก้วเร็วแก้วทำไงเออ
แก้วนี้
พูดด้วยพูดว่า
แก้วแก้ว
ยังไงทุกคนติดตามด้วยนะคะ
อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะคะ
จากการที่พวกเราหายไปนานก็จะเริ่มกลับมาแล้ว
แล้วอย่ากด subscribe ตึงตึงกดกระดิ่งตึงตึงให้เราด้วยนะคะ
โอเคงั้นขอไปกินก่อนนะ
สำหรับวันนี้
บ๊ายบา
บ๊ายบายสวัสดีครับ
ยสวัสดีครับ